สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาแล้วก็ชื่นชอบการต่อนกเขาสายป่า สไตล์พรานต้นนะครับ ครับผม มื้อนี้กับพี่น้องมาต่อนกเขาเก่าครับกับพ่อเสริมครับผม พ่อเสริมปรมาจารย์ เซียนรุ่นใหญ่ครับผมปรมาจารย์นกเขาเซียนรุ่นใหญ่เลยครับผม นะครับนั่งอยู่ข้างหลัง เป็นช่วงบ่ายๆแล้วครับพี่น้องช่วงเช้าก็จัดแต้มหนึงแล้วครับออกมาอีกช่วงบ่าย บ่รู้สิหมานบ่หมานนะครับมื้อนี้ ดูน้ำกันครับ นกป่าเขารวมจะมนแค้นเลยนะครับพี่น้อง มนแค้นคู่แล้วครับ มนแค้นคู่แล้วครับ รุ่นครับพี่น้องมนแค้นสิจัดจะเลยต่อเนื่องบ่ครับ มือว่านแต้มหนึงแล้ว กำลังคู่ใช้กันอยู่ครับตอนนี้ โอ้ย โอ้เดี๋ยวมาครับอุ้ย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  เอา บินเกี้ยวต้นไม้ครับบินเกี้ยวต้นขึ้นไปต้นเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เกือบบ่ทัน <laughs> ย่างแบบใบไม้ออก <laughs> บินอ้อมต้นเลยบางยานี่ โอ้ยออกไปอยู่ไกลเติบพี่น้อง คุณครับออกมาอยู่พีเดอร์บัดนี้ บ่รู้สิเขาอีกบ่ นกป่าเปิดอาลานแล้วครับพี่น้องไปน้ำกันอ่อนหลอนเลยครับตัวเมียครับผม โอ้ยปล่อยเจ้ามนแค้น เกิดแล้วครับบาดนี้ หาวมาแล้ว เห็นแต่ดากมนลิงคิงลิงคิงไปครับตัวเมียครับผม แต่ส่วนนกทั้งนกของพ่อเสริมนี่น่าจะบ่พลาดแล้วครับผมเพราะว่าเห็นเขาร่วมกันดนแล้วก็เงียบไปดนแล้วครับ เจ้าริวตันของเรา มาถารุ่นครับว่าพ่อเสริมแล้วสิจัดเฉลยได้บ่ครับมื้อนี้ เห็นบินเขาร่วมแล้วครับคู่ใส่กันแล้วก็เงียบไปแล้วครับ น่าจะไม่รุ่นครับผม นี่ครับ นกของพ่อเสริมครับอยู่ในต้นนี่แหละครับผมพี่น้อง แต่ส่องบ่สอดครับผมเพิ่นบ่ได้ใส่ไว้ด้านนอกนะเพิ่นใส่กลางต้นเลยครับ ใส่แบบหวังผลนะครับพี่น้อง เงียบไปโดนเติบแล้วครับผมน่าจะมีลุ้นครับ เดี๋ยวพ่อเสริมเพิ่นสิ กำลังเข้าไป เบิ่งครับผมว่าสิเป็นจังได ลุ้นครับลุ้นพี่น้อง พูนครับพ่อเสริมฮอดต้นแล้วครับผมพี่น้อง บ่น่าพลาดครับผม โอ้ เรียบร้อยอีหลีครับพี่น้องแขนนนตูดลงมาเลยครับ สุดยอดเลยพ่อเสริมจัดอีกแล้วครับเจ้าริวของพ่อเสริมจัดอีกแล้วครับผม เรียบร้อยเลยครับ จัดเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย คุณครับไพ่แบกกันตานอันตานมาผมครับพี่น้อง
สิฮอดแล้วครับ เออคักอีหลีคักอีหลี จัดจนได้ครับผมแต่เช้าจนค่ำ เอาแต่เช้าจนค่ำครับพี่น้องจัดจนได้ครับ เออคักคักคัก
มาแล้วครับฮอดแล้วพี่น้อง เอาปลดออกมาเบิ่งดูพอ เบิ่งหน้าตาต้นๆเป็นยังไง เสยเลย คักคักคัก มาต่อน้ำสองมือก็ได้ทั้งสองมือครับพี่น้อง มาทั้งสองมือเลยพอเสริมนี่ คักอีหลี นี่ครับมาแล้ว
ถึงจะโดนแล้วแต่ว่าบาด บาด
นี่ครับผมพ่อเสริม เซียนนกรุ่นเก่าเลยครับพี่น้อง เซียนใหญ่ครับผม สุดยอดเลยนี่ โอ้ปีกจนบาดเปิดครับพี่น้อง
มันตก มันนี้นะมันเหยียบนี่ มันหอยนะมันเลย
นี่ครับผม อ๋อ
บาด
อย่างหน่อยๆก็ได้เห็น ช็อตกำขา ฝากพี่ต้นน้องเขาครับผม สุดยอดเลยครับพ่อเสริมยกปัวนะครับพ่อเสริม สุดยอดครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพ่อเสริมเนาะครับเนาะก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานจะได้หาผลงานฝากพี่ต้นน้องเฮาเบิ่งไว้น้ำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับพ่อเสริมพร้อมทั้งเจ้าริวครับผม พร้อมทั้งเฉลยเนาะครับเนาะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาลงไป คักหลายคักหลาย